สวัสดีค่ะ จากร้านเหมียวการเกษตรจังหวัดจันทบุรีนะคะ ลูกค้าสำหรับ อี พี นี้เหมียวมาพูดถึงเลื่อยยนต์ตัวนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ยี่ห้อ NEWWEST รุ่น สองห้าหนึ่งหนึ่ง ตัวมือจับบนนะคะ ลูกค้าเสียงตอบรับดีเลยจากที่ขายไปสักพักนะคะ มีช่วงนึงของขาดด้วยนะคะ ท่านใดหาอยู่นะคะ เล็งอยู่มาจัดเถอะนะคะ คุ้มแรงตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ ลูกค้า สามพันเจ็ดร้อย บาท รวมส่งจ่ายปลายทางทั่วประเทศนะคะวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงอีกทีนึงแล้วกันนะคะ จากที่เคยลงไปแล้วเผื่อท่านใดยังไม่เห็นคลิปเนาะนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ สองโลครึ่งยังไม่รวมบาโซ่ยังไม่ได้เติมน้ำมันคือ สองโลครึ่งเนี่ยตัวเครื่องเปล่าๆนะคะ ขนาดเครื่อง ยี่สิบห้า ซีซีนะคะ ลูกค้า ยี่สิบห้า ซีซีค่ะ ลาน ลานดึงหนักนะนะคะ ลูกค้า แล้วก็วัสดุภายนอกโดยรวมดีไซน์สวยทันสมัยเล็กกระทัดรัดนะคะ ตามที่ลูกค้าเห็นเลย เดี๋ยวไว้ข้างบนดีกว่านะคะ <laughs> นะคะ ช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิง ช่องเติมน้ำมันหล่อโซ่นะคะ ลูกค้าอย่าสลับกันนะคะ <coughs> เขาแยกสีมาไว้ให้นะคะ หรืออ่ะก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ไว้อยู่นะคะ เชื้อเพลิงนะคะ หล่อโซ่นะคะ ตรงนี้ เติมน้ำมันแล้วลูกค้าก่อนสตาร์ทอย่าลืมยักน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดนะคะ ยักน้ำมันให้เต็มถ้วยตรงนี้นะ ปรับน้ำมันหล่อโซ่นะคะ ปรับด้านบนลูกค้าง่ายสะดวกแล้วทีนี้ไม่ต้องมาหงายเครื่องอย่างนี้นะคะ ปรับตั้งโซ่นะคะ ด้านข้างตามสไตล์ NEWWEST เลยนะคะ เขาจะปรับตั้งโซ่ด้านข้างกันทุกรุ่นเลยนะคะ วัสดุพลาสติก สวยเนียนละเอียดมนเงานะคะ ไม่มีพวกตามตะเข็บเรียบนะคะ พวกตามตะเข็บเขาเรียบดีนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์คือมีแค่สีเดียวเทาส้มนะคะ โช้คนะคะ อยู่ตรง อยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้นะคะ ไม่ต้องมีเด่ๆขึ้นมาให้เราดึงนะคะ ก็แค่งัดขึ้นนะคะ เวลาปิดโช้คก็กำเร่งก็ได้หรือจะกดลงก็ได้นะคะเหมียวชอบกำเร่งมันรู้สึกว่ามันแบบแก๊กดี <laughs> นะคะ เรียกไม่ถูก <laughs> นะคะ สวิตช์ปิดเปิดนะคะ เขาจะเปิดไว้ให้นะคะ ลูกค้ามีแค่หน้าที่ดับอย่างเดียวนะคะ มือเร่ง อ่ะ มีอะไรอีกคะ ตรงนี้มีหูให้เราคล้อง เอ่อ เชือกหรือกางเกงเข็มขัดของตัวเอง เกงอะไรใดๆก็ตามนะคะ เวลาเราขึ้นต้นไม้นะคะ มีหูตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ที่เหมียวเปิดไว้นะคะ ลูกค้าเผื่อท่านใดที่ซื้อจากที่อื่นนะคะ แล้วไม่แน่ใจว่าเขาทางร้านเขาเอาที่กั้นแรงออกให้หรือเปล่านะคะ ให้ลูกค้าเปิดด้วย ลองเปิด เปิดออกมาเช็คนะคะ และเปิดกล่องออกมา มันจะมีลูกยางดำๆตรงนี้อุดอยู่นะคะ ให้เอาถอดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเหมียวให้ดูค่ะ ตัวกั้นแรงนะคะ หรือลูกยางมันจะอุดอยู่ในลักษณะแบบนี้ อุดปากคาบูไว้อยู่นะ ลูกค้าถอดทิ้งไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อจากทางร้านเหมียวเอาออกให้นะคะ เพราะว่าซื้อจากทางร้านย่อ New West เหมียวลองเครื่องให้ test ปรับจูนให้ก่อนส่งลูกค้าทุกท่านอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเอาไปแล้วจะใช้งานไม่ได้นะคะ อ่า มีอะไรอีก อ่ะ อันนี้ถ้าถอดเสร็จลูกค้าก็ปิดกลับเข้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลองสตาร์ทลอง test ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของหัวเทียนนะ ลูกค้าเวลาเปลี่ยนแกะหัวเทียนก็งัดอันนี้ขึ้นนะคะ แงะไม่ยากไม่ยากนะคะ ข้างในนี้จะเป็นหัวเทียนนะ มีอะไรอีกที่ต้องพูดถึงอ่า ฝากอีกเรื่องนึงนะคะ คือเรื่องของมือเบรกลูกค้า มือเบรกนะคะ ค่อนข้างเขาค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะคะ อันนี้เหมียวเบรกไว้อยู่นะคะ ถ้าลูกค้าจะดึงมือเบรกกลับ ให้ลูกค้าดึงตำแหน่งช่วงตำแหน่งตรงนี้หน่อยนะคะ เพราะมันค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะคะ ดึงแรงๆได้เลย ออกแรงเลยนะคะ แล้วผลักก็ผลักออกไปแบบนี้นะคะ ดึงเข้าหาตัวตรงนี้นะคะ ผลักออกนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้ากำไว้อยู่แล้วดึงตรงช่วงนี้ เดี๋ยวกลัวว่ามันจะหักนะคะ มีโอกาสหักได้ เพราะมันแข็งนะคะ แล้วก็บางคนบอกว่า เอ่อ ดึงไม่กลับเลยนะคะ ให้ดึงตรงนี้นะคะ อืม แข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าได้ไปนะคะ บาโซ่ได้ไปอยู่แล้วของยี่ห้อโอริกอนนะคะ ตามสไตล์ของ New West นะคะ ปลอกใส่บาร์ ถุงเครื่องมือ ล็อตนี้ยังมีกระเป๋าให้อยู่นะคะ กระเป๋ามีไปให้ ที่ตวงน้ำมัน เอ่อ ใบรับรองแรงเครื่องและคู่มือ คู่มือละเอียดเลยนะคะ ลูกค้ามีทั้งสเปคเครื่อง มีทั้งวิธีการใช้งานนะคะ ลองใช้แอปแปลภาษาดูก็ได้ หรือท่านใดอ่านภาษาอังกฤษออกจัดเลยนะคะ อ่านเลย ลองดู ลองศึกษาดูนะคะ มีพร้อมส่งเสียงตอบรับดีเลย ลูกค้าท่านใดยังไม่มีหาอยู่นะคะ มาจัดเถอะ สามพันเจ็ดร้อย บาท ส่งทั่วประเทศนะคะ ทั่วประเทศไทย ทั่วประเทศลาวนะคะ ลูกค้าไม่มีบวกอะไรเพิ่ม ประเทศลาวไม่มีปลายทางนะคะ ประเทศลาวไม่มีปลายทางนะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อซื้อจากที่ร้านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวเหมียวพาดูอะไหล่นิดนึงนะคะสำหรับอะไหล่ที่มีให้เลยตอนนี้นะคะ ที่สต็อกไว้ให้นะคะ มีบาร์ มีโซ่นะคะ มีคอยไฟนะคะ <coughs> มี เอ่อ สเตอร์นะคะ ชุดมือเร่งหลังนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านเจ๊งแล้ว เพราะว่าต้นไม้ทับนะคะ อ่ะ ก็จะมีมาไว้ให้นะคะ ชุดมือเร่งหลังนะคะ แล้วก็ชุดลูกสูบเสื้อสูบ แล้วก็คาบูแป๊บหนึ่ง บาร์นะคะ บาร์ห้าร้อยห้าสิบค่ะของโอริกอนนะคะ โซ่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ คอยไฟสามร้อยห้าสิบนะคะ ฝาลานสตาร์ทสามร้อยห้าสิบ สเตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบ คาบูลูกค้าห้าร้อยห้าสิบนะคะ ชุดลูกสูบเสื้อสูบ ชุดเสื้อสูบนะคะ ได้เสื้อลูกแหวน เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ชุดมือเร่งหลังตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เผื่อท่านใดซื้อจากที่อื่นนะคะ ไม่ต้องไม่ได้ซื้อที่เหมียวแล้วพังแล้วหาอะไรอยู่ก็มาซื้อได้นะคะ เฉพาะอะไหล่ก็ขาย นะคะ โอเคค่ะ ลูกค้าสำหรับราคาที่เหมียวแจ้งไปทั้งราคาเครื่องนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ราคาอะไหล่ที่แจ้งเมื่อสักครู่รวมจะส่งแล้วเรียบร้อยไม่บวกอะไรเพิ่มนะคะ สั่งซื้อเฉพาะอะไหล่ก็ขายนะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อเน้นโทรแล้วกันนะคะ หรือท่านใดตัดสินใจที่จะซื้อแล้วขี้เกียจโทรไลน์ก็ได้ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามานะคะ แคปรูปมาแจ้งรุ่นแจ้ง ชื่อยี่ห้อแจ้งสีมานะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากช่องทางการติดตามก็จะมีทาง Tiktok นะคะ มีเพจนะคะ แล้วก็ ยูทูป ช่องนี้แหละนะคะ ฝากสินค้านะคะ แล้วก็ สี่แปดแปด หกหกแปดแปด มีพร้อมส่งทุกรุ่นเลยนะคะ ของ New West นะ สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม support สนับสนุนเดี๋ยวมาตลอดนะคะ เอ่อท่านใดใช้อะไรอยู่อยากมีคอมเมนต์ติชม คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ